กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับซัตนา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มารีวิวรถตู้ VIP นะครับ4แถวนะครับผม แถวแรกนั่ง3แถว2นั่ง3แถว3นั่ง3แถว4แล้วแต่จะนั่งนะครับ พื้นธรรมดานะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงก็ นิดหน่อยนะครับคันนี้นะ เป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับผม วางเครื่อง 2J โบนะครับ มาพร้อมกับคนขับ นาฮีนาฮี <coughs> ทีมงานยาละอานะครับผม เรียบง่ายครับผมเรียบง่ายนะครับผม สวยสวยสวยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คนขับขยันมากนะครับผม รถจอดก็เช็ดนะครับผมรถวิ่งก็จอดเช็ดนะครับผมไม่ถึงจุดหมายเสียทีนะครับผม ไว้ใจได้นะครับกับคนขับนะครับในความสะอาดนะครับผมจอดก็เช็ดนะครับ รถวิ่งก็แวะปั๊มน้ำมันครับไม่ได้มีธุระอะไรก็เช็ดอยู่นั่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลงในเพจนะครับผม คนขับชื่ออะไรนะครับ
เสี่ยอุ๋ยครับ
ชื่ออุ๋ยนะครับ หรือไอ้เป๋พี่เรานี่แหละครับ <laughs> เช็ดรถแล้วก็ตกรถนะครับขาข้างไหนครับผม
อันนี้
ขาข้างซ้ายนะครับผมตกประตูครับผมพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิรีวิวลายมือนั่นแหละ ญาติเพิ่นเก็บซ้ำก็เก่านะ <laughs> อายเข้าอายเข้า
ไม่เป็นแต่ที่ตัวเนี่ยวะหรือว่าเป็นแต่สงสาร
แต่สงสารอันนี้เป็นแม็กขอบ17นะครับผม หมาเหี่ยวใส่มือเศร้าเนี่ยครับแล้วก็เซ็ตอีกนะ โอ้ยเซ็ตดีหลายเลยวะ เอ้าเซ็ตกลับไป มีเรื่องบ่หลายนะครับผมมือละ800เซ็ตอยู่ว่าฉัน <laughs> เอาโอเค2 นาทีแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ